เอา แย่ไปตัวอะไรไม่รู้ แต่เช้าเลยดูมันทำไมมันมาทำหน้าอย่างนี้ แต่เช้าเลย
มันวิ่งเข้ามามันอยู่ไหนอะ
เข้ามาหลังตู้เย็นแล้ว
ไม่มันไปอยู่นู่นแล้วมันวิ่งเข้ามาพ่อนั่งอยู่ตรงนั้นมันเดินผ่านหน้าบ้านมา
จริงเหรอ
เออ
พอไปแย่ฝั่งโน้นเลย
เดินผ่านหน้าบ้านแล้วมันวิ่งตามพ่อเหรอ
มันเดินผ่านมาเลยพ่อก็ตกมันก็วิ่งไม่ได้มัน ไปโอ้ไป
ยังไม่ตื่นเลย
โชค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 เด้อมือนี่
มันไม่ไปหรือว่ามันโดนอะไรมันโอ้โหแย่มันยังไม่ไป
ไม้นี่เอาเนี่ย
โอ้ยมันถ้ามันจะไปมันก็ไปแล้ว
ไป
มันก็ตีมันเข้าไม่ได้
อะไรเนี่ย
อายเดินไปเรียนเองนะอาย บิวจับหางมันลากออกมาแล้ว
โอ้โห มันก็แหวงกัดหรอก
ฮะ
มันก็แหวงกัดเลย
ไปโอ้ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ปล่อยให้นายมาจัดการเร็ว
โอ้ยนายทำอะไรไม่ได้นายคือทำอะไร
ไหนไหนพี่ขอดูตัวมันหน่อย
ตัวมันใหญ่มากครับฮะแล้วก็ขาเนี่ยแหละ
ใหญ่มาก
ก็นั่งอยู่หน้าบ้านแม่งเดินเข้ามาเฉยเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ปั่นเลย
เว้ย
อะไรมึงอยู่ไปไหนมึงแย่ดิ มันไม่ไปมึงแย่ดิ มันไม่ไปแย่หัวมันนั่นแหละ
เนอะมันจะไปได้ยังไงมันติดอยู่
ฮะ
มันติด
ก็ขยับตู้เย็นออกสิจ๊ะ
มันติดมันไม่ติดมันไม่ไปเฉย
รอให้เขามาก็ได้หรือไง มันวิ่งเว้ยบอกก่อน เองมันวิ่งเว้ย
มันขยับแล้ว
เฮ้ย
มันขยับแล้ว พอออกมาโชคโชคโชคทางใครทางมันไปแมงเข้าเครื่องอีก
เหี้ย ตัวสวยเลยอะ
ไปเลยทางใครทางมัน
นี่แหละหางมันแหละ
โชคโชคโชค นั่งนิ่งอยู่เลยนะ
มันมาข้างในไม่ได้นะมันไปอยู่ตรงนั้นนอก
จากวิ่งนี้ แล้วก็วิ่งเข้าไปอยู่บนเครื่องไปนอนอยู่หลังเครื่องตัดนะคะ หลังเครื่องตัด ฝนมันตก
ไม่ใช่สายไฟกูขาดเลยไอ้ห่าเอ้ย
อันนี้คือหางมันค่ะ ตัวเงินตัวทอง ไปโชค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 
มันกลัวเราแล้วนั่นน่ะ มันติดหรือเปล่าวะ
มันไปไม่ได้เลยเหรอ
ทดสอบนี่ดูดิ
หืม
ทดสอบตรงนี้ไหม
คาดว่ามันน่าจะติดแล้วล่ะค่ะ ตอนเนี้ยเนี่ย มันออกไม่ได้แล้ว มันติดแล้ว พอเราแหย่มันเข้าไปมันก็ไม่ถอย เอ้ย มันถอยลงได้นิดนึง เอาถอยลงมาออกมาเร็วๆ ขยับหน่อย เอาออกมาเร็วเร็วเร็วเอ้ย มันจะออกมาแล้ว คือเยื่อนลงมาแล้ว
จับหางลากเลยไหม ฮะ
ไม่ ถ้าอย่าไปทำห่างมัน มันยิ่งขยับขึ้น
โอ้ยเรียกกู้ภัยมาจับไปเถอะ
สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ ก็พบกันแต่เช้าเลยเนาะค่ะ บ่มีหยังกะสิมาให้โชคให้ลาภค่ะ แต่เช้าเลยเป็นวันที่1เดือน9ปี63เนาะค่ะ อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ ชมอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ สายมักโชคมักลาภมักเสี่ยงดวงก็ลองเสี่ยงดูเด้อค่ะก็บางทีอาจจะ เพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้ แต่เช้าเลยมื้อนี้บรรยากาศฝนตกค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศฝนตก
อยู่ไหนไหน
บรรยากาศฝนตกแบบนี้ทั้งคืนค่ะ เมื่อคืนนี่
หมายเลขเครื่องนี่
บ้านเลขที่ค่ะ อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องจ้ะเครื่องที่
พ่อไม่กลัวมัน
โตเงินโตทองมุดเข้าไป อยู่ใต้เครื่องนี่
ตีมันว่า
นี่เห็นแต่หางเนาะจ้ะนี่
ตั้งแต่เป็นต้นนี้
ตอนนี้เขาเอิ้นกู้ภัยแล้วนะจ้ะกู้ภัยมาถึงแล้วเดี๋ยวเพิ่นกำลังจะมา มันเหมือนกับรุนแรงนะแต่จริงๆไม่ได้รุนแรงหรอก
ข้างในบ้านครับ มันขับไปใต้เครื่องไงครับ
เหมือนกับว่ามันติดล็อกไปแล้วอ่ะ
มันไม่ติดหรอ
ติดไหม
ไม่ติดหรอ
ต้อง ต้องขนาดของกองต้องขนาดของกอง
โอเค จะไปถ่ายใกล้เลย จะไปถ่ายอะไรตรงนั้น
เครื่องตัดค่ะ พี่สาวเจ้าปิดสวิตช์ไว้ยัง คัดยกคัดเอายัง
เอาเลยพี่ใส่เลยครับ
พี่สาวเจ้ายกคัดเอาลงยัง ไป
เดี๋ยวเอาลงให้แป๊บนึงครับ
ไม่กล้าไป กลัว <laughs> กลัว มัน
ดู
เปิดฝาได้ไหมเฮีย
เปิดฝาไม่
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย จับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อู้ตัวเบลเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ มันเข้าไป
เดี๋ยวไป
ตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย เจ้าเนี่ยบ้าง
อย่าเพิ่งถ่ายรูปกันครับ ปวดฉี่ ถ่ายรูปกัน ปวดฉี่
เอาออกแล้ว
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยตัวใหญ่ตัว
มันบ่ใหญ่เจ้าจะปล่อยให้มันดิ้นกลับมา
โอ้โหถึงรถละ
นี่ปล่อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ปล่อยตามป่าเลยนะ
อ๋อ
ให้อยู่กับธรรมชาติ แต่งูจะสะสมไป รวบรวมไม่ใช่สะสมรวบรวมไปปล่อยที่กรมอุทยานพันธุ์พืช
อ๋อ
เขาไม่ไปปล่อยตามอุทยาน
อันนี้ก็สงวนทำอะไรไม่ได้
ไม่สงวนงูก็สงวน
สงวนมันถึงเยอะไง ขอบคุณนะคะ มัดแล้ว
เรียบร้อยครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ไปแล้ว หวายถูบ้านเลยทีนี้
ยังไม่ถึงมือหน่อย
เออ ลากออกไป